สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เปลี่ยนเหรียญเสมารับทรัพย์นะครับแปดแปดนะครับ พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะครับ ออกในปีสองห้าหกศูนย์ นะครับ ข้างหน้าเป็นหลวงปู่ทวด ข้างหลังเป็นหลวงพ่อเขียวนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญกรรมการนะครับผม กรรมการก็จะมีตอกโค้ด มีหมายเลขนัมเบอร์ พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะเนี่ยเป็นท่านเป็นเกจิศักดิ์สิทธิ์นะครับผม นะ ท่านเสกอะไรก็ขลังเสกครุฑว่ากันว่าครุฑบินได้ นะครับ ปัจจุบันท่านละสังขารไปแล้วนะครับแต่ทีนี้ท่านท่านเสกตั้งแต่ปี ห้าสิบ ปัจจุบันหกแปดผ่านระยะเวลามาสิบแปดปี นะครับพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะเนี่ยท่านเป็นพระเกจินะครับที่ร่วมเสกนะครับ หลวงปู่ทวดรุ่นแรกสองสี่เก้าเจ็ดนะครับวัดช้างให้ นะครับ แล้วก็สองห้าศูนย์แปดนะท่านก็เสกนะ ที่กำลังลังกำลังดัง ดังอยู่ขนาดนี้นะ นะครับ คนเบี้ยน้อยหอยน้อยก็ <coughs> บูชา รุ่นเนี้ยถูกๆนะครับ หลักร้อยไปปลายหลักพันต้นๆไปบูชาเพราะว่า สบายใจกว่านะครับ คนมีตังก็บูชาทองแพงไปนะครับเปลี่ยนทองคำเลยก็ว่าไป นะครับ แล้วแต่ระดับมาแต่สุดท้ายเนี่ย หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ท่านป้องกันให้หมดนะขนาดเหรียญเก๊ยังป้องกันภัยให้โชคลาภ อันนี้เรียนเป็นเป็นเหรียญแท้ที่เสกโดยเกจิอาคมขลัง นะพุทธเวทเข้มข้นอย่างพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะ ยิ่ง นะครับ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ใหญ่นะครับมันก็จะมีโค้ดตรงนี้อยู่ เพราะว่า หลวงพ่อทวดเนี่ยขนาดพระเก๊นะยังคุ้มครองนะแต่เดี๋ยวนี้พระพระแท้ นะครับเราเบี้ยน้อยหอยน้อยเราก็ใช้นี่เป็นเนื้อฝาบาทนะครับผมเนื้อฝาบาท นะครับแล้วก็ห้อยบูชาไว้ติดตัวในรถผมก็ติดตัวนะครับ หลวงพ่อหลวงปู่ทวด นะครับ วัดไหนก็ได้ของผมในในรถผมแขวน หลวงปู่ทวด หลวงกมาวัดถ้ำเมืองนะ นะครับ เวลาไปต่างประเทศอะไรต่างๆก็ต้อง พกหลวงปู่ทวดไปนะฮะปลอดภัย หรือถึงถ้าลืมห้อยท่านไปก็เวลาบางทีเครื่องบินตกหลุมอากาศก็นึกถึงท่านนะภาวนา นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะมันก็จะอุ่นใจขึ้น นะใครเคยนั่งเครื่องบินบางทีไปตกหลุมอากาศโดยเฉพาะยิ่งช่วงนี้หน้าฝนเนี่ย พวกมรสุมพวกมายุมันเยอะ ตกหลุมอากาศกันบ่อยน่ากลัว ก็สวดมนต์ไว้ นะ รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ